ภิบาลนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ได้คุยกับทางท่านผอ.สำนักงานแต่ว่าตอนนั้นร้องเพื่อ แขกเที่ยวเราด้วย เขามาด้วยเป็นคู่กรณีกับคนอื่น แต่อย่ามาเป็นคู่กรณีกับปลัดอำเภอที่รับเรื่องแล้วกันนะครับไม่งั้นมันไปจัดแสดงไว้ในศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างเปิดเผย ดัง
ประชาชนในวันนี้ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ การเมืองได้อย่างถูกต้องตรงกับความเป็นจริง สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรที่หน่วยงานของรัฐครอบครอง โดยถือเป็นหน้าที่ของหน่วยงานและเข้าถึงได้โดยสะดวก อีกทั้งนโยบายของรัฐบาลทุกระดับอย่างจริงจัง โดยรณรงค์ให้ความ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านร้อยโททศพลชัยคงมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีชมรม สตรองนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีรวมความเข้าใจกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของทางราชการและตระหนักเครือข่ายข้อมูลข่าวสารภาคประชาชน ในวันนี้เช่นสิทธิได้รู้สิทธิได้การถึงการเข้าตรวจขอดูว่าสิทธิขั้นพื้นฐานในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนธรรมาภิบาลภาครัฐให้มีความถูกต้องโปร่งใสปปชที่กำหนดนะซึ่งมีความเข้มแข็งในการตรวจสอบอำนาจรัฐในผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนในพื้นที่อะไรต่างๆได้มาอบรมได้มาตรวจสอบหรือวิธีการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของภาครัฐซึ่งตัวกฎหมายเนี่ยกำหนดอยู่แล้วนะในพรบแต่จริงๆบางทีร้องไปแล้วบางทีมันดีนะครับไม่ใช่โดนพรบข้อมูลข่าวสารเหมือนอย่างเวลาผมบอกน้องๆที่เป็นมั่นใจว่ายังไงเราไม่ผิดเราไม่ทุจริตเราไม่หนึ่งห้าเจ็ดแน่นอนแต่บางทีปปชรู้สึกมันห่อเหี่ยวนะแต่เราก็มั่นใจแต่ความมั่นใจเนี่ยถ้ามันไม่โดนกับตัวเองมันไม่รู้หรอกนะงานกับท่านผู้ว่าปูท่านผู้ว่าวีรศักดิ์นะท่านบอกว่าสุจริตเป็นเกราะกำบังของเรานะครับเราก็มั่นใจ ก็เป็นกลไกนะเนื่องจากเรื่องราวก็เยอะ คนก็ไม่พอใจในการปฏิเสธที่เขาเข้าถึงข้อมูลนะมันมีกระบวนการในการเข้าถึงตอบเป็นกระบวนการนะครับบางทีปลัดกลัวมากก็ให้เขา
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ท่านนะคะ ช่วยกันขับเคลื่อนนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะและจากที่ท่านเห็นนะคะ